เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นมิตซูนะครับมิตซูบิชิ อีคาเครื่องหัวฉีดนะครับ 4G15 เครื่องดีเกียร์ดีนะครับสีสวยช่วงล่างดีแม็กเงาวับเลย ภายในสะอาดสมบูรณ์เบาะผ้าไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับห้องโดยสารสะอาด ราคาถูกเช่นเคย 28,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับรถก็ยังสวย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ภาษี 67 นะพฤศจิกาเล่มเอกสารครบก็ไปต่อได้ปกติครับต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้เครื่องดีความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายพิกัดดูรถอยู่ระยอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เครื่องหัวฉีดนะครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ